ในปัจจุบันมือถือแท็บเล็ตและคอมพิวเตอร์มีบทบาทกับคนมาก สิ่งแรกที่เราจะจับหลังจากตื่นนอนก็คือมือถือ และในระหว่างวันเราก็จะใช้คอมพิวเตอร์กับมือถือสลับกันไปมาในระหว่างการทำงาน แต่คุณรู้ไหมคะว่าแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือและคอมพิวเตอร์นั้นมีอันตรายกับสายตามาก เรามาดูกันค่ะว่าผลกระทบจากแสงสีฟ้ามีอะไรบ้าง หนึ่ง คือภาวะตาล้าค่ะ ภาวะตาล้าจะมีอาการเช่น ปวดตา ตาแห้ง ตาพร่า น้ำตาไหล สอง โรคจอประสาทตาเสื่อม มีงานวิจัยพบว่าหากเราต้องเผชิญหน้ากับแสงสีฟ้าเป็นเวลานาน จะทำให้เซลล์จอประสาทตาตาย เนื่องจากคลื่นแสงพลังงานสูง จะเหนี่ยวนำให้เกิดการสร้างอนุมูลอิสระในเซลล์จอประสาทตา ทำให้เซลล์ค่อยๆเสื่อมลงค่ะ ส่งผลให้เป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม ในผู้หญิงจะพบได้มากกว่าผู้ชาย นอกจากแสงสีฟ้าที่ทำให้เกิดความผิดปกติของดวงตาแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะคะ ที่ส่งผลเช่น อายุที่มากขึ้น ความเสื่อมเพิ่มขึ้น การสูบบุหรี่ ม่านตาอ่อน แสงแดด กรรมพันธุ์ และการทานอาหารไม่ถูกหลักโภชนาการ เพราะฉะนั้นการดูแลดวงตาตั้งแต่วันนี้เป็นหนทางที่ดีที่สุดในการป้องกันความผิดปกติ และความเสื่อมของดวงตาก่อนวัยอันควรค่ะ